วัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นี่อยู่เกม Roblox นะฮะใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาทำรายการเนี่ย How to Trade นะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าโอเคเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกห้องเทรดลับไปนะฮะตอนนี้ผมก็จะมาลองเทรดดูบ้างนะครับผมตอนนี้นะฮะ โอเคผมจะมาบอกก่อนนี้ครับผมที่ผมมีโทชิโร่เนี่ยโทชิโร่เนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ที่300บาทไทยนะครับผมแล้วก็ โทโรกินะฮะน่าจะอยู่ที่200นะฮะแต่ว่าโทโรกิผมมีอยู่2ตัวนะครับผมอันหนึ่งนะฮะนี่โทโรกิผมมีอยู่2ตัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่ะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า rate ไทยกับ rate ต่างชาตินะฮะค่อนข้างที่จะต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตีเป็น rate ไทยนะครับผมแต่ว่าถ้า rate ต่างชาตินะฮะตัวพวกนี้ก็ ดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะตอนนี้เหมือนว่าจะเห็นคาคุสึนะฮะคาคุสึราคาน่าจะขึ้นเป็น400ถึง500เลยนะครับผมจาก200กว่านะฮะคาคุสึก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมขอลองเทรดดูนะครับผม เซว่าเขาจะแลกกับผมเปล่าอันนี้คือผมลองเทรดดูนะครับผม ว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะฮะคาคุสึเขาน่าจะรู้แล้วว่าราคาคาคุสึขึ้นเยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นของต่างชาติเนี่ยมันจะขึ้นแล้วมันก็ขึ้นไปเลยนะฮะแต่ว่าเป็นของไทยเนี่ยคนเขาจะลังเลกันนะครับว่าราคามันจะลงหรือเปล่านะครับโอเคมาดูกันนะวันนี้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะผมขอเดินดูสักครู่หนึ่งนะครับผม แต่ว่าตัวที่ผมเล็งไว้เนี่ยตอนนี้ผมมีมูลค่าอยู่ประมาณ500นะฮะตอนนี้ก็คือ มี2ตัวนี้นะฮะมูลค่าประมาณ500เนี่ยผมจะลองหาแลกดูนะครับผมว่า ตัวไหนจะดีนะฮะ2โทโรโรกินะฮะแล้วก็ อาบุสะเขาหาแลกอะไรอ่ะอ๋อหาแลกลิเบเหรอผมมีไอ้นี่ให้เขานะฮะ ราคาอุ๊ยแต่ถ้า2ตัวก็ได้อยู่เนี่ยฮะดูเขาว่าเขาจะเอาหรือเปล่า ไม่น่าจะเอาเลยฮะตัวเดียวไม่น่าจะเอาหรือเปล่านะฮะถ้าเอาก็คุ้มอยู่นะครับผม ยังไงครับ เอาไปขายเนี่ยโทโรกิขายตัว150ตัว150ก็น่าจะออกแล้วนะฮะ ลังเลจังเลยนะครับ แต่มองโดยรวมมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า โอเค ยอมเลยฮะ <laughs> My God โอเคได้โทโรกิมา4ตัวเลยนะฮะ ตอนนี้มีโทโรกิ4ตัวนะครับผม โอเคนะฮะมาเรามาลองเล่นกันต่อเลยฮะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะให้เยอะไปหรือเปล่านะครับผม ถ้าขายนะฮะขายตอนนี้มูลค่าประมาณเกือบพันแล้วนะฮะอันนี้ ติดเป็นตัวละ150อ่ะ150นะฮะ300 600นะครับ นี่ประมาณนี้600นะฮะแต่ว่าน่าจะขายเกิน150อยู่แล้วนะฮะตัวพวกนี้ เรามาดูกันนะว่าเขาจะเอาหรือเปล่า โกจิต้าเหรอจิต้ารัสซัส ผมไม่มีตัวแรกอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็นะฮะขอกดออกไปก่อนนี้ครับผม แต่ ลังเลจังเลยนะฮะเมื่อกี้ ผมว่านะไอ้ตัวนี้น่าจะเอาไอ้ตัวนี้แลกได้หรือเปล่านะครับผมขอลองดูก่อนนะครับเอาลองดูคนนี้ก่อนนะครับผมว่าเขาจะเอาหรือเปล่า เอยูว่าไงเพื่อนอ่ะเทรดแคปซูลให้ด้วยนะฮะมาดูกันว่าเขาจะ คิดยังไงกับ2ตัวนี้นะฮะจริงๆ2ตัวนี้นะครับผมของฝรั่งเขาไม่ได้อยากได้มากนะฮะ อะไรฮะเขาเริ่มจะลังเลหรือเปล่าไม่ได้ลังเลนะครับผมโอเคเทลิเบ้เอาเลยเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผมว่าเทลิเบ้มา ผมจะขอให้ทั้งหมดคือ3ตัวเลยฮะ3ตัวที่เขาให้เราเมื่อกี้มาโอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันจะแลกได้เปล่านะฮะ ขอลองดูไปเรื่อยๆนี่ฮะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ โอเคแคปซูลด้วยอะ ว่าไงเพื่อน เอาเปล่า อือฮึ คุณลังเลหรือเปล่าเนี่ยฮะ คุณลังเลหรือเปล่าลังเลที่จะเทรดหรือเปล่า คุณลังเลที่จะเทรดหรือเปล่านะครับ แถมแฟรงกี้ให้ด้วยอะ ไม่เอาเลยฮะ เราจะแถมพวกตัวกีกี้อะผมนี่คือข้อสังเกตเลยนะอย่าแถมกีกี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะมันทำให้ราคามันดู drop ลงนะฮะมันทำให้ราคาตัวดู drop ลง นิดนึงนะฮะ เราดูกันว่าเขาจะเอาหรือเปล่านี่ครับ เดี๋ยวเราแถมแถมปู่ให้ด้วยอะนี่หลวงปู่ให้เลยนะฮะ120เนี่ยผมพร้อมเล่นนะฮะ มาดูกันว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะฮะ มาดูกันนะครับว่าเขาจะเอาหรือเปล่า ไม่เอานะฮะโอเคยังไม่เป็นไรนะครับผมยัง ได้อยู่นะฮะเรายังไม่รีบนะครับผมโอเคจะแหลกนะฮะโอเทโรเจอร์ใช่ปะเขาแต่งตัวเป็นโรเจอร์ว่ะ เราดูกันเนี่ยว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะฮะ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะเราอย่ารีบนะครับผม โอเคเอาปะฮะท่านผู้ชม เอาไหมฮะถ้าเกิดเอานี่ถือว่าเราได้โทโรกิน้ำแข็งมาตัวหนึ่งฟรีๆเลยฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าก็คือเรา ถ้าเขาไม่เอาเราก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าเราบวกแค่นี้พอเลยฮะเราอาจจะไม่ต้องบวกเยอะเหมือนคนเมื่อกี้นี้ครับผม มาดูกันว่าเขาจะเอาหรือเปล่านี่ฮะ เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์สักครู่นึงเนี่ยว่าเขาได้พิมพ์เมนต์อะไรมาหรือเปล่านี่ฮะ เอาบอกให้บวกอีกนิดนึงเหรอโอเคบวกปรูไปนี่ครับผม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรอ้าวได้ครับผมเฮ้ยทุกคน โอเคนะแค่นี้ก็กำไรแล้วนะครับผม แค่นี้กำไรแล้วนะฮะทุกคน แค่นี้ผมก็ได้กำไรมาตัว <laughs> ได้ธุรกิจฟรีมาตัวหนึ่งนะฮะเหมือนเอาหลวงปู่กับแคปซูลไปแลกมาอะไรแบบนี้นะฮะว้าวตอนนี้ก็คือกำไรพุ่งแล้วนะครับผม กำไรผมพุ่งเยอะเลยนะฮะ ดูนี่ครับได้โทชิโร่แล้วก็ได้มาเลยครับผม ที่ผมไม่บวกพวกตัวกีกี้ไปเพราะว่ามันดูน่าเกลียดนะฮะเวลาเราบวกกับฝรั่งเนี่ยเราอย่าไปแถมพวกตัวดัน เนี่ยพวกแฟรงกี้พวกตัวอะไรแบบนี้นะฮะโอเค ลองดูสักครู่หนึ่งเนี่ยอันนี้คือกำไรนะครับผมกำไรแบบเห็นๆเลยนะก็เลยให้ทุกคนเห็นเลยนะครับจะได้คุ้มๆแบบนี้นะฮะเหมือนเราได้โทโรกิฟรีมาตัวหนึ่งนะฮะดู <laughs> เหมือนเลยฮะเหมือนเราได้โทโรกิฟรีมาตัวหนึ่งเลยนะฮะโอเค โอเค โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะใครอยากดู EP 2 ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทรดกันให้ดูอีกทีนึงนะฮะโอเคแล้วผมก็จะไลฟ์ทุกๆวัน ศุกร์ถึงอาทิตย์นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเวลาว่างเลยนะครับผมโอเคนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ